เจ๊เจ๊ลุงครับีเรานี้ีดเอะไรกันนวันนี้เเิญชาวคเมืองครับเไปกันวันนี้เรามาล่าเท้าผีกันครับโอ้โหจะมีครว้าสยครับเอาเดี๋ยวครับวันนี้เดินงเรือส2 2ที่นีเด็กล้างวะโอ้ยคนล้างคนล้างไงแต่มีกองกรคนสะอาดเลยจะมาเข้างานมาเที่ยว เปดูขอดูแล้วอ,อ,อย่าเอาลงยูทูบ <c oughs> ต่มีห้องหนึ่งห้องน้ำเอ้ยมีเขาเรียกว่าอีตายห้องน้ำเอ้ยจริงเหรอเป็นขัากันจะมี็นอริงหนึ่งนะแต่ใครเฮ้ยปล่อยบุ๊คเดีวิ่งป๊าดเดี๋ยวจะดูพีชอ่ะนะพียผีผีขี้อะไรสักผีขี้อะไร